ครับเราก็มารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมไปเติมถ่านมาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับไฟอย่างนี้นะครับ ก้อนเนี้ย เจ้าก้อนเนี้ยนะครับแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ แล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรครับ ผมก็เลยโยน นะโยนแล้วเขาก็แตกเลยครับ เนี่ยครับ เขาจะฝังดิน อยู่ลักษณะนี้ อยู่อย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นดินหุ้มไปเลย นะครับ เนี่ย เนี่ย เสียดายมากตอนที่ผมโยนแล้วแตก เขาก็ฝังดินลักษณะนี้ แล้ว ตัวนี้ ครับถ้าเป็นพวกแก้วพวกอะไรนะครับ จะมีหลังแบบนี้เลยครับสังเกตได้ขาวๆนะ แล้วคราบพวกนี้จะไม่ออก นะ ฝังนะครับ สีนี้จะไม่ออกเลย นะครับ ก็อยาก พิสูจน์เหมือนกันนะครับว่า ข้อนี้ เป็นเพชร หรือเป็นแก้วครับ แล้วก็ถ้าเป็นเพชรเนี่ยฮะเป็นเพชรชนิดใด นะครับถ้าเป็นพลอยแบบไหนครับ มีราคาเป็นที่ต้องการ หรือเป็นที่นิยมหรือเปล่าครับ นะ ถ้าเป็นที่ต้องการนิยมนี่ผมว่า ก้อนนี้ก็หนักเลยนะ ก็ตัดได้นะครับว่าน่าจะตัดได้ทำ เจียเป็นหัวเพชรก็สวยนะเจียเป็น เจียได้นะเนี่ย ก็ใหญ่อยู่นะ ใหญ่เอาเรื่องเลยล่ะ พอจี้ไปแป๊บเดียวถ่านก็หมดแล้ว แวบอยู่นะครับเนี่ยครับ โหถ้าแสงแดดนี้ถ้าโดนแสงแดดตัวนี้แบบ โคตรแบบ รัศมีจัดเลยอะแบบ เป็นประกายลุ้งเลยอะ ผม ก็ไม่อยากเข้าข้างตัวเองนะครับว่า เพชร เม็ดนี้นะที่เจอในเมืองไทยเนี่ยนะ ผมว่าเป็นเพชรที่ดี เพชรที่ดีนะฮะเป็นเพชรที่ดีเลยนะเพราะเป็นเพชรเพราะเมืองไทยนี่ หายากมากครับสำหรับเพชร แต่ถ้า คือทั่วโลกนะครับมีเพชรอยู่แล้วนะครับแต่เราจะเจอหรือโชคดี ไปเจอเนี่ยมองเขาเป็นดูเขาออกเนี่ยครับ ดูยังไงครับ ถ้าคนดูออกนี่ก็ หยิบปุ๊บ ใช่เลยนะครับ เนี่ย เห็นไหม เห็นรัศมีไหมครับ เนี่ยครับ จะสะท้อนออกมาอย่างเงี้ยครับ ครับขึ้นลงนะครับ ขึ้นตาหน้าดูนะครับ เนี่ยเห็นความผลึกเป็นธรรมชาติไหม เป็น ธรรมชาติ ผมไปเอาสกอตเทปไปพันไว้เขาก็เลย แตกนะฮะ คือถ้าไม่รู้ก็อย่าไปเอาสกอตเทปพันนะครับ จะทำให้เสียของมากขึ้นนะครับ เนี่ยแวบเลยนะ คิดดูนะถ้าเจียเป็นเพชรนะเจียเป็น เหลี่ยมรอบๆนะ เขา ผม ถ้าโดนแต่งกลางคืนหรืออะไรเนี่ยผมบอกได้เลยว่า วิบวับวิบวับวิบวับเลยละ อันนี้นะ เนี่ยจะมีสีแดงๆเนี่ยติดอยู่ ถูขัดก็ไม่ออกนะครับ ขัดออกไปก็กลับขึ้นมาใหม่นะ คราบแดงๆเนี่ย ทีแรกออกติดออกมาแบบเหมือนเลือดนกเลย ตรงเนี้ยตัวเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นออกส้มๆหน่อย ก็ชื่นชมกันให้เต็มตานะครับ นี่ครับผมก็มีแบบนั้นแบบเขาเลย ตามที่เขาสันนิษฐานครับเพราะว่าถ้าเป็นธรรมชาติถ้าเราหลอมเองมันหลอมไม่ได้ครับแบบนี้ คงไม่มีใครหลอมแก้วแล้วไปโยนทิ้งไอ้กลางป่ากลางเขานะครับ อย่างมากก็ทิ้งตาม ทุ่งนงทุ่งนานะฮะ นี่ครับ ใส่ไหม นี่ครับตรงหัวเนี่ยนี่พอเอาไปกรีดกระจกนะครับตรงปลาย ตรงนี้ใส่เลยฮะใส่มองทะลุได้เลย กรีดกระจกเป็นรอยนะครับเนี่ยลองมาแล้วครับสันคมเนี่ยครับ ครับสีผิวเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ครับเห็นความว้าวไหมครับ Help me please. What's your name, Stone? You can have buy money for me. I sell for you. Thailand one two piece one one piece นะ accident นะ two piece. Beautiful.
What happened? บายบาย ฮะ ก่อนจะจบนะครับจากไปนะครับ ผมก็มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับ ที่ผมชอบมากผมชอบเวลาว่างๆผมก็จะมานั่งเล่นอย่างเงี้ยครับ ครับ เดี๋ยวลองไป ที่มืดๆดูนะครับ ว่าเราจะเห็นไหม โอ้โห มองไม่เห็นเลยนะครับ น่าแปลกใจมากครับ อย่างนี้นะฮะ แหม ว้าว เป็นไงครับ ไม่หักเหนะแต่ง ครับ ห้องอาจจะรกนะครับ แต่ขายก้อนนี้เราก็รวยแล้ว โอเคครับ เท่านี้แหละ ปิดไฟซึม กลับมาเหมือนเดิมครับ